เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช้าวันพิเศษ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวที่ต้องจดจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธรรมชาติ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินเล่นยามเช้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสงบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขเล็กความสุขเล็กชีวิตงดงาม แน่นอนฉันจะเขียนเรื่องราวภาษาไทยตามที่คุณต้องการสำหรับโดยเน้นจังหวะเล่าเสียง การสร้างบรรยากาศตึงเครียดและจบแบบค้างไว้สำหรับต่อเนื่อง เช้าวันนั้นอากาศเย็นและชื้น หมอกบางๆลอยเหนือพื้นทางเดิน ใบไม้เปียกน้ำค้างส่องประกายเป็นสีเงิน เสียงนกร้องกระซิบอยู่ไกลๆ ทุกอย่างดูสงบราวกับโลกยังไม่ตื่น ฉันก้าวออกจากบ้านด้วยความตั้งใจเดินเพียงเล็กน้อย พื้นดินนุ่มจากน้ำค้างทำให้รองเท้าดูดเสียงทุกย่างก้าว กลิ่นดินเปียกและใบไม้แห้งลอยเข้าจมูก ลมเบาๆพัดผ่านผมเย็นจนรู้สึกเสียวสันหลัง เมื่อเดินเข้าไปใกล้ป่าเสียงรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ความเงียบหนาแน่นกว่าที่เคยเป็น แม้เสียงนกร้องยังคงมีแต่กลับแผ่วและแปลกประหลาด เหมือนมีใครคอยสังเกตทุกก้าวของฉัน เงาร่างแปลกๆปรากฏแอร์วบหนึ่งด้านข้าง ฉันหันไปแต่ไม่มีอะไร เพียงแค่ต้นไม้และหมอกหนา แต่หัวใจเต้นแรงผิดปกติ ความไม่สบายใจค่อยๆแทรกเข้ามา เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบกันทำให้เกิดเสียงเหมือนฝีเท้า ฉันหยุดหายใจเพื่อฟังอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อหันไปอีกครั้งก็ยังไม่มีใคร ดวงตาของฉันเริ่มปรับเข้ากับหมอก ฉันเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เงาที่ไม่เหมือนเงาของต้นไม้ มันสูงและบางเหมือนร่างคน แต่ไม่แน่นอนราวกับละลายไปกับหมอก ลมหนาวพัดเข้ามาทำให้ขนลุก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระเด็นออกจากกอก ฉันอยากหันหลังกลับแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ และในความเงียบลึกนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้หู คำกระซิบไม่ใช่คำพูดที่ฉันคุ้นเคย มันเป็นเสียงแผ่วๆที่ทำให้เลือดเย็นจับ ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ แต่รู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องทุกย่างก้าว และเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อยอดให้จบตอนค้างสยองแบบช็อกสุดๆ เพื่อให้เหมาะกับการเล่าเป็นวิดีโอความยาวนาทีครึ่ง และยังคงเว้นจังหวะให้การอ่านเสียงน่าสะพรึงและดึงผู้ฟังอยู่ได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องให้ยาวต่อเนื่องอย่างน้อยตัวอักษรในภาษาไทยโดยเน้นความตึงเครียดสร้างบรรยากาศสยองขวัญช้าๆใช้จังหวะเว้นวรรคสำหรับการเล่าเสียงทำให้เหมาะกับการบรรยายเป็นเสียง และคงความน่าสยดสยอง ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ขาเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที พื้นดินชื้นและสากเหมือนพยายามดึงฉันไว้ หมอกหนาเริ่มขมุกขมัวรอบตัว เสียงใบไม้สั่นเหมือนกระซิบใกล้หูฉันอีกครั้ง ลมหายใจของฉันเริ่มติดขัด ทุกเสียงเล็กๆรอบตัวเหมือนขยายใหญ่ เสียงนกร้องแผ่วราวกับต้องการเตือน ฉันพยายามรวบรวมความคิด แต่ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา เงาสูงนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละนิด มันไม่เดินเหมือนคน ทุกการเคลื่อนไหวราวกับลอยอยู่เหนือพื้น และเงานั้นไม่มีใบหน้า แต่ฉันรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมาที่ฉัน ราวกับรู้จักฉันดีเกินกว่าจะเป็นเพียงสิ่งไม่มีชีวิต ฉันพยายามหันหน้าไปทางอื่น แต่ร่างกายไม่ยอมขยับ หัวใจเต้นแรงเหมือนอยากหลุดออกจากกอก เสียงกระซิบครั้งล่าสุดดังชัดเจนขึ้น เหมือนเสียงลมพัดผ่านหน้าฉัน แต่มีเนื้อหาในนั้น คำพูดบางอย่างซ่อนอยู่ ฉันรับรู้ได้ถึงคำเตือน แต่ไม่สามารถเข้าใจคำพูดนั้น ลำแสงแรกของเช้าเริ่มส่องลอดผ่านหมอก แต่กลับทำให้เงานั้นยาวขึ้น มันคล้ายมีหอลายมือยื่นออกมา หรือร่างกายที่แตกเป็นเส้นๆ ฉันพยายามถอยกลับ แต่เท้ากลับก้าวไปข้างหน้าเอง เหมือนมีแรงดึงจากสิ่งลึกลับ ฉันรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นเผาไหม้และดินเปียกปนกัน มันทำให้จมูกฉันแทบจะรับไม่ไหว ลมหายใจร้อนใจร้อนสะกดอยู่รอบตัว และฉันเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง แต่เมื่อหันไป ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกว่ามีใครยืนอยู่ยังคงอยู่ ฉันพยายามจะร้อง แต่เสียงไม่ออก ลมพัดแรงขึ้น และหมอกหนาปกคลุมทุกอย่าง ใบไม้และกิ่งไม้สั่นสะเทือนเหมือนสิ่งมีชีวิต ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกล้อมรอบ และไม่มีทางออก แสงแดดแรกที่เคยอบอุ่นกลับแปรสภาพ เป็นสีเทาอมฟ้า เงานั้นยืดตัวและขยับเข้าใกล้ฉันอีกครั้ง ฉันเห็นมันชัดขึ้น ร่างสูงและบาง มือยาวและขยับเหมือนงู ผิวของมันเงาและเปียกเหมือนน้ำ แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงรูปร่างคล้ายเงาที่กระซิบทุกความทรงจำที่ฉันเคยซ่อน ฉันพยายามกระพริบตา หวังว่าเมื่อเปิดตาอีกครั้งทุกอย่างจะหายไป แต่เงานั้นยังอยู่ ยืดตัวเหนือพื้นและลอยเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนถูกคำนวณ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนเป็นกับดัก ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้อง ดังชัดจนเหมือนจะทะลุหู แต่เสียงอื่นก็ดังขึ้นตาม เสียงกระซิบเหมือนพยายามบอกบางสิ่ง แต่ฉันไม่เข้าใจ ฉันเพียงรู้สึกถึงความอึดอัด และความหวาดกลัวที่กัดกินทุกมิลลิเมตรของร่างกาย ฉันพยายามหันหลังวิ่ง แต่เท้ากลับจมลงในดินเปียก เหมือนถูกดูดเข้ากับพื้น และเมื่อฉันหันกลับเงานั้นก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าฉัน สูงกว่าต้นไม้เล็กๆ มือยื่นเข้ามาใกล้ แต่ฉันยังคงยืนอยู่ไม่ขยับ หมอกเริ่มปกคลุมตัวฉันทั้งหมด ความมืดแผ่ขยาย และฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ร่างของเงา เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง เหมือนทั้งหมดกำลังพูดในเวลาเดียวกัน ฉันไม่สามารถแยกความแตกต่างได้ แต่ทุกคำพูดช่างเจ็บปวดและทรมาน ฉันเริ่มรู้สึกถึงความหนาวสั่นจากหัวจรดเท้า ร่างกายเริ่มชา และหัวใจเต้นแรงจนเกือบหยุด ทุกความทรงจำที่เคยอบอุ่นกลับถูกดึงออกมา ราวกับเงานั้นกินความสุขและความสงบในใจฉันไปทั้งหมด ลมแรงพัดหมอกให้หมุนวนรอบตัว และฉันเห็นเงานั้นยืดร่างสูงขึ้น มือยาวและงอเหมือนเล็บแมงมุม ฉันพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เหมือนทุกเส้นทางถูกปิดไว้ หมอกหนาปกคลุมทุกทิศทาง และเสียงกระซิบดังเข้ามาใกล้ ทุกคำพูดเหมือนพยายามดึงฉันเข้าไป ฉันพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก เพียงได้ยินหัวใจตัวเองเต้นรัว และรู้สึกถึงแรงดึงที่ไม่อาจต้าน เหมือนเงานั้นกำลังคืบคลานเข้าสู่ร่างกายฉัน และฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่คืบคลานเข้ามาแทนที่ความคิด ดวงตาของฉันเริ่มปรับเข้ากับความมืด และฉันเห็นหลายเงาซ้อนกัน ทุกเงามีมือยาวและคล้ายกับกำลังโอบรอบฉัน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสูง เหมือนกรีดร้องหลายร้อยเสียงพร้อมกัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืด และทุกอย่างรอบตัวเริ่มละลาย และในความเงียบสุดท้าย ฉันได้ยินเสียงตัวเอง ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงหัวใจที่เต้นช้า เหมือนกำลังเตือนบางอย่าง แต่ฉันยังไม่เข้าใจ และเมื่อฉันพยายามหันไปมอง เงานั้นก็หายไปทันที ทิ้งไว้เพียงหมอกหนา และความรู้สึกว่างเปล่าที่ไม่สามารถอธิบายได้ นี่คือเรื่องราวที่ต่อเนื่องยาวกว่าตัวอักษร สร้างจังหวะช้าๆให้เหมาะกับการเล่าเสียง เน้นความตึงเครียดและความสยดสยอง คงค้างเอาไว้ให้ผู้ฟังตื่นเต้นและรอคอยต่อ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อภาค 2 ให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอก พร้อมการสร้างจุดหักมุมสุดสะพรึงสำหรับเสียงบรรยายยาว 16 นาทีครึ่ง คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม ได้เลยฉันจะเขียนตอนจบของเรื่องให้ค่อยๆ คลายความตึงเครียดแต่ยังคงบรรยากาศลึกลับเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงเสร็จสิ้นเรื่องราวอย่างสมบูรณ์โดยไม่เสียอารมณ์ ฉันยืนอยู่กลางหมอก ร่างกายยังสั่นจากความหวาดกลัว แต่เสียงกระซิบเริ่มเบาลง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆ กลับคืนสู่ความสงบ หมอกบางเริ่มสลาย แสงแดดแรกของเช้าเริ่มส่องลงมาผ่านต้นไม้ ฉันเห็นทางเดินกลับบ้านชัดขึ้น แต่ทุกอย่างยังคงเงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเงาคน มีเพียงแค่ธรรมชาติที่เงียบสงบ ฉันค่อยๆก้าวไปทีละก้าว แต่หัวใจยังเต้นแรง มือของฉันยังสั่น แต่ความกลัวเริ่มเจือจางลง และฉันเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงแดด เมื่อฉันเดินออกจากป่ามืด ทุกสิ่งรอบตัวกลับมาสู่ความจริง เสียงนกร้องปกติอีกครั้ง กลิ่นดินและใบไม้เปียกยังอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้ฉันหวาดกลัว กลับให้ความรู้สึกสงบและคุ้นเคย ฉันหยุดยืนกลางแสงแดด หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงทุกความรู้สึกของร่างกาย ฉันรู้ว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว และบางอย่างในใจฉันเปลี่ยนไป ความรู้สึกหวาดกลัวในเช้าวันนี้ สอนให้ฉันเข้าใจความเปราะบางของชีวิต และความงดงามของทุกช่วงเวลาที่เรามี แม้เงาและความมืดจะปรากฏ แสงสว่างก็สามารถกลับมาเสมอ ฉันก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆ ฟังเสียงธรรมชาติรอบตัว ทุกลมหายใจ ทุกก้าวคือความทรงจำฉันยิ้มให้ตัวเอง รู้ว่าการเดินครั้งนี้ จะเป็นเช้าวันพิเศษที่ฉันจะจดจำไปตลอดชีวิต ถ้าต้องการ ฉันสามารถทำเวอร์ชั่นเต็มสำหรับเสียงบรรยาย นาทีครึ่งรวมจังหวะเว้นวรรคและคำกระซิบให้ผู้ฟังสัมผัสอารมณ์ได้เต็มที่ พร้อมเว้นช่วงช็อต สยอง และคลายความตึงเครียดอย่างสมดุล คุณอยากให้ฉันทำเป็นเวอร์ชั่นเสียงเต็มไหม